เชื่อแน่ครับว่าชาว Abdulthaitube ทุกคนล้วนมีความลับที่เราไม่อยากให้ใครล่วงรู้ด้วยเหตุผลบางอย่าง และถ้าความลับนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง สร้างความเสียหายให้กับคนจำนวนมาก ถึงขั้นเป็นความลับระดับโลก เราจะกล้านำความลับนั้นมาเปิดเผยหรือไม่ คลิปนี้ Abdulthaitube จะพาทุกคนไปเข้าสู่โลกแห่งความลับ ที่ไม่ว่าจะถูกเก็บงำไว้นานแค่ไหน แต่ว่าเมื่อถูกเปิดโปงออกมาก็สร้างความตื่นตะลึงให้กับคนทั่วโลก ทั้งความลับเส้นทางการเงินของผู้ที่มีชื่อเสียง ปมลับที่ทำให้ผู้นำของประเทศมหาอำนาจหลุดจากตำแหน่ง การโกหกประชาชนเกี่ยวกับสงคราม การทดลองการแพทย์ที่ชั่วร้าย และการสอดแนมครั้งประวัติศาสตร์ครับ 1. เอกสารความลับทางการเงิน Pandora Papers ว่ากันว่าการเปิดโปงครั้งนี้เปรียบเสมือนการลงดาบเพื่อชำแหละความลับทางการเงินครั้งประวัติศาสตร์ของเหล่าผู้นำและมหาเศรษฐีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยประกอบไปด้วยเอกสารทางการเงินประมาณ 11 ล้าน9แสนฉบับ อาทิเอกสารการจัดตั้งบริษัท ใบกำกับภาษี สัญญาถือครองอสังหาริมทรัพย์ รวมทั้งรูปภาพ วิดีโอ อีเมล ที่แสดงถึงความมีพิรุธของเหล่าผู้มั่งคั่งรอบโลก การรั่วไหลของข้อมูลในครั้งนี้ถูกเฝ้าติดตามและสืบสวนอย่างใกล้ชิดจาก ICIJ หรือสมาคมนักข่าวสืบสวนสอบสวนระหว่างประเทศ ซึ่งมีนักข่าวกว่า 600 ชีวิตจาก 150 สำนักข่าวใน 117 ประเทศ เข้ามามีส่วนร่วมในการขุดคุ้ยและเชื่อมโยงหลักฐานเข้าด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นสำนักข่าว BBC The Guardian รวมถึง The Washington Post จากข้อมูลใน Pandora Papers พบว่าเหล่าผู้นำประเทศและเศรษฐีได้กระทำการฟอกเงิน แปลงเงินที่มีให้ไปอยู่ในรูปแบบของสินทรัพย์อื่น ไม่ว่าจะเป็นคฤหาสน์หรู เรือยอชต์ จิวเวลรี่ และทรัพย์สินมีค่าอื่นๆ โดยทำธุรกรรมทางการเงินผ่านบริษัทนอกราชอาณาจักร เพื่อปิดบังตัวตน เลี่ยงการเสียภาษี รวมทั้งต้องการเก็บงำเส้นทางการเงินของตนจากสาธารณะ แน่นอนว่าบุคคลที่มีชื่อปรากฏอยู่ใน Pandora Papers ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ ผู้นำประเทศ เชื้อพระวงศ์ตลอดจนอาชญากร นักกีฬา นักร้องดังๆ เศรษฐีในหลายประเทศ รวมทั้งของประเทศไทยด้วยครับ อย่างไรก็ตามการยักย้ายถ่ายเทเงินดังกล่าวในบางประเทศอาจจะไม่ผิดกฎหมาย หรือไม่มีบทลงโทษ แต่ทว่า ICIJ ตั้งข้อสังเกตครับว่าอาจจะเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองที่ปรากฏชื่อในเอกสารลับที่หาเสียงด้วยนโยบายต่อต้านการทุจริต ขณะเดียวกันท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงโควิด -19 แพร่ระบาด โลกนี้เต็มไปด้วยประชากรยากจน แต่ทว่าผู้นำรัฐบาลบางประเทศที่มีชื่อปรากฏอยู่ในเอกสารในฐานะผู้ที่มีความมั่งคั่ง กลับเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น 2. เอกสารลับเพนตากอน หนึ่งในรายงานข่าวครั้งที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการสื่อมวลชน เป็นการเปิดโปงความลับอย่างกล้าหาญของสำนักข่าวยักษ์ใหญ่อย่าง The New York Times ก่อนจะตามมาด้วย The Washington Post ซึ่งรู้จักกันในชื่อเอกสารลับเพนตากอน เอกสารที่เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการเข้าร่วมสงครามเวียดนามของสหรัฐอเมริกา โดยมีแหล่งข้อมูลสำคัญคือ Daniel Ellsberg นักวิเคราะห์ทางการทหารที่มีส่วนร่วมในการจัดทำเอกสารดังกล่าวมาก่อน จุดเริ่มต้นก็คือในปี 1967 กระทรวงกลาโหมสหรัฐจัดทำรายงานฉบับหนึ่งขึ้นมาอย่างลับๆ โดยเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการเข้าร่วมสงครามเวียดนามของสหรัฐตั้งแต่ปี 1945 ถึง 1967 อย่างละเอียด โดยที่ไม่ทันระวังว่าสิ่งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติอเมริกัน เอกสารเพนตากอนเผยข้อมูลลับสุดยอดหลายประการ อาทิ การประเมินสถานการณ์สงครามผิดพลาด การใช้งบประมาณและทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือย และการที่สหรัฐยังคงส่งทหารไปสู้รบต่อ แม้จะรู้ว่าไม่มีโอกาสชนะก็ตาม ในเอกสารเปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสาเหตุและวัตถุประสงค์ของการเข้าร่วมสงครามเวียดนาม ตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดี จนถึงประธานาธิบดี Richard Nixon โดยสหรัฐได้เข้าไปแทรกแซงและสนับสนุนฝ่ายเวียดนามใต้ตั้งแต่ปี 1950 และใช้กำลังทหารเพื่อโจมตีเวียดนามเหนือตั้งแต่ปี 1965 ทำให้สงครามขยายใหญ่ขึ้นแม้รู้ว่าจะไม่มีโอกาสชนะก็ตาม ทั้งยังส่งผลให้ชาวอเมริกันหลายครอบครัวต้องสูญเสียบุตรชายอันเป็นที่รักไปกับสงครามที่ยืดเยื้อนานหลายสิบปี ทำเนียบขาวได้ปกปิดเรื่องราวเหล่านี้ไม่ยอมเปิดเผยถึงเหตุผลที่แท้จริงของการเข้าร่วมสงครามเวียดนาม โดยอ้างว่าทำไปเพื่อปกป้องเอกราชและเสรีภาพของเวียดนามใต้ การเปิดโปงเอกสารลับเพนตากอนในปี 1971 ส่งผลให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในรัฐบาล ทั้งเรื่องของการใช้งบประมาณ การตัดสินใจเข้าร่วมสงคราม และงบประมาณที่ใช้ในสงคราม และยังทำให้ประชาชนตระหนักถึงความสูญเสียอย่างไร้เหตุผลในสงครามเวียดนาม และนำไปสู่การต่อต้านสงครามอย่างกว้างขวาง เร่งให้รัฐบาลต้องถอนกำลังทหารออกจากเวียดนามในที่สุดครับ 3. คดีอื้อฉาว Watergate วันที่ 17 มิถุนายน ปี 1972 เกิดเหตุบุกรุกสำนักงานใหญ่ของพรรคเดโมแครตในอาคาร Watergate กรุงวอชิงตันดีซี โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสามารถจับกุมชายผู้ต้องสงสัยได้ 5 ราย ที่เชื่อมโยงไปถึงผู้ช่วยระดับสูงของประธานาธิบดี Richard Nixon ซึ่งนี่เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่นำไปสู่การลาออกของตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และเปลี่ยนแปลงการเมืองของอเมริกาไปตลอดกาล จากการสอบสวนพบว่าการบุกรุกในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการสอดแนมและก่อกวนทางการเมือง โดยเชื่อกันว่ามีเจ้าหน้าที่ในทำเนียบขาวและประธานาธิบดีนิกสันเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แม้ในช่วงแรกนิกสันจะปฏิเสธความเกี่ยวข้อง และยังคงได้รับความไว้วางใจจากประชาชน ชนะการเลือกตั้งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่2 แต่ต่อมานักข่าวของ The Washington Post ได้รับข้อมูลลับจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ในนาม Deep Throat และนำมาเขียนข่าวเผยแพร่ลงหนังสือพิมพ์สู่สายตาประชาชนอย่างละเอียด โดยใช้ชื่อเรียกข่าวนี้ว่าคดี Watergate ข้อมูลจาก Deep Throat ยังนำไปสู่การพบอุปกรณ์ดักฟังและเทปเสียงในห้องทำงานภายในทำเนียบขาว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประธานาธิบดีมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี The Watergate และมีการใช้อำนาจในทางมิชอบตามอำเภอใจ จนในที่สุดนิกสันต้องลาออกจากตำแหน่ง พร้อมกับความอื้อฉาวที่ติดตัวเขาไปตลอดกาล 4. การทดลองเชื้อซิฟิลิสในกัวเตมาลา หลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงสหรัฐได้ทำโครงการวิจัยทางการแพทย์ที่ถือว่าเป็นการทดลองที่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง โดยได้เจตนาปลูกถ่ายเชื้อซิฟิลิสเข้าสู่ร่างกายของกลุ่มคนเปราะบางในประเทศกัวเตมาลา 1,300 คน เช่นนักโทษ ผู้ป่วยจิตเวช ทหาร โสเภณี และเด็ก โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว และไม่ได้ยินยอมเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยอันโหดร้ายนี้ งานวิจัยนี้มุ่งเน้นศึกษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะโรคซิฟิลิส โดยคณะวิจัยจงใจนำเชื้อโรคร้ายเข้าสู่มนุษย์ด้วยวิธีที่ถือได้ว่าไร้มนุษยธรรม เช่นการทำให้ติดเชื้อด้วยวิธีตามธรรมชาติ ซึ่งก็คือการมีเพศสัมพันธ์ จากนั้นจึงสังเกตอาการผู้ติดเชื้อ และพยายามหาวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยเฉพาะการใช้ยาเพนิซิลลินในการป้องกัน อย่างไรก็ตามมีผู้ป่วยเพียงบางกลุ่มเท่านั้นที่ได้รับการรักษาจนหายดี ส่วนที่เหลือทั้งหมดนั้นต้องเผชิญกับการรักษาที่ไม่ประสบความสำเร็จ งานวิจัยที่โหดร้ายครั้งนี้ถูกเก็บงำเป็นความลับมาโดยตลอด จนกาลเวลาได้ล่วงเลยไปถึงปี 2010 เอกสารงานวิจัยที่ผิดจริยธรรมถูกค้นพบและเผยแพร่โดยศาสตราจารย์ซูซานริเวอร์บี ซึ่งเปิดโปงการละเมิดสิทธิมนุษยชนและงานวิจัยที่น่ารังเกียจภายใต้การนำของกระทรวงสาธารณสุขสหรัฐอเมริกา ก่อนที่สื่อหลักจะพร้อมใจกันเปิดโปงเรื่องราวให้ประชาชนทราบอย่างกว้างขวาง ผู้ที่เจ็บปวดมากที่สุดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือประชาชนในประเทศกัวเตมาลา เนื่องจากมีข้อมูลว่าแม้ว่าชาวกัวเตมาลาจะไม่ยินยอมเข้าร่วมทดลอง แต่รัฐบาลกัวเตมาลาในขณะนั้นสนับสนุนโครงการนี้ โดยได้รับค่าตอบแทนเป็นการแลกเปลี่ยน สหรัฐอเมริกาได้ออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการต่อรัฐบาลและประชาชนกัวเตมาลาถึงเหตุการณ์สุดสลดนี้เมื่อ 64 ปีก่อน พร้อมทั้งปฏิรูปกฎหมายเกี่ยวกับการทดลองทางการแพทย์เพื่อปกป้องมนุษย์ เพื่อให้แน่ใจว่าการละเมิดสิทธิอันโหดร้ายเหล่านี้จะต้องไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก ไม่ว่าจะอยู่ในมุมใดของโลกก็ตาม 5. โครงการสอดแนมอิเล็กทรอนิกส์ PRISM ในปี 2013 มีการเปิดโปงให้โลกได้รู้จักกับโครงการ PRISM ซึ่งเป็นโครงการสอดแนมข้อมูลการสื่อสารของประชาชนทั่วโลกอย่างลับๆ โดยสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐหรือ NSA ได้เข้าร่วมกับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำเพื่อเข้าถึงข้อมูลการสื่อสารของประชาชนทั่วโลกและหน่วยงานข่าวกรองของประเทศพันธมิตร เพื่อขยายการสอดแนมให้กว้างขวางมากขึ้น จนกลายเป็นระบบสอดแนมที่ใหญ่ที่สุดในโลกและลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ รัฐบาลสหรัฐอ้างว่าโครงการ PRISM มีไว้เพื่อให้หน่วยข่าวกรองตรวจสอบข้อมูลของกลุ่มคนที่ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายหรือกระทำผิดร้ายแรง ครอบคลุมทั้งในสหรัฐและต่างประเทศ โดยจะทำได้ก็ต่อเมื่อได้รับความเห็นชอบจากศาลสืบราชการลับต่างประเทศ ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการใช้อำนาจหน่วยงานข่าวกรองของสหรัฐเท่านั้น แต่ทว่า Edward Snowden อดีตโปรแกรมเมอร์ที่เคยทำงานกับ CIA หรือสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐก็ได้ออกมาเปิดโปงว่าแท้จริงแล้วโครงการ PRISM สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวทางอิเล็กทรอนิกส์ของคนทั่วโลกได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจาก Gmail Facebook Google Yahoo หรือ Outlook โดยการเข้าถึงและรวบรวมข้อมูลต่างๆ ไม่จำเป็นต้องได้รับการยินยอมจากผู้ถูกสอดแนม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาการคุยทางอีเมล การสนทนาทางโทรศัพท์ และการถ่ายโอนไฟล์ ซึ่งสโนเดนกล่าวว่า PRISM เป็นการสอดแนมที่น่ากลัว ไม่สามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้อย่างสมเหตุสมผล ทำให้มีผู้บริสุทธิ์หลายคนถูกสอดแนมไปด้วย ซึ่งอาจจะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของประชาชน ทำให้เกิดข้อถกเถียงเกี่ยวกับความชอบธรรม และความเป็นส่วนตัวของโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ และประธานาธิบดีบารักโอบามาได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับการเปิดโปงครั้งนี้ว่าทุกอย่างนั้นทำไปเพื่อความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศนี้ และโครงการ PRISM เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และเป็นสิ่งจำเป็นในการปกป้องสหรัฐจากการก่อการร้าย อีกทั้งเน้นย้ำว่าโครงการนี้ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาแล้ว